มันมีไอ้สิ่งลึกลับมันมีแน่นอนผมก็เจอบ้างประเภท ปากไม่ดี ผมก็ยังเคยเห็นมันเป็นดวงไฟขึ้นมาเนี่ยไอ้ดวงไฟขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเรื่องแปลกในประเทศไทย
กระสือ
ผมขนลุกเลยและไอ้คนที่มายืนอยู่บนหัวนอนผมเป็นสิบสิบนาทีดำมืดมันไม่ใช่คนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วผมเห็นผมไม่ได้ฝัน
ครับ ไปแซวท่านนะนะ
เนี่ยปากไม่ดี
<laughs> ผีป่าที่เขาพูดกันประจำเลยนะนี่มันเป็นยังไงอ่ะ
เหม็นศพเนี่ยได้กลิ่นจนคุ้นกลิ่นเหม็นศพเนี่ยเอาหินไปฟางลงกระดังที่เป็นสังกะสี
ครับ ปุ้ง
ก็ฟางปุ้งผีแม่งเก่งจริงออกมาผีแม่งแน่จริงออกมาเข้าป่ากับพรานเนี่ยพรานจะห้ามเด็ดขาดไอ้พูดปากเสียแบบเนี้ย
ครับครับ ร้านวัตถุมงคลออนไลน์คงกระพันสโตร์คือสถานที่ที่เราได้คัดสรรและก็รวบรวมวัตถุมงคลจากวัดชื่อดังทั่วประเทศที่ผมเคยไปถ่ายทำรายการนะครับภายใต้แนวคิดที่ว่าเพื่อช่วยทางวัดให้เช่าบูชาและทำให้ผู้ชมนั้นได้เข้าถึงวัตถุมงคลได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนเงินปัจจัยจากการทำบุญก็จะนำไปทำนุบำรุงวัดหรือใช้ในสาธารณกุศลต่างๆท่านผู้ชมสามารถร่วมเป็นสะพานบุญกับเราได้ที่คงกระพัน ดอท คอม หรือเข้าไปที่ ไลน์ แอท บางอ้อ หรือ คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้นะครับเช่าวัตถุมงคลกับเราแน่นอนว่าคุณจะได้ของดีได้ของแท้ได้ทำบุญแล้วก็ได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับ อาจารย์ครับ แล้วเรื่องราวลึกลับที่อาจารย์ไปเจอในป่าเนี่ย มีอะไรบ้างฮะอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อย
ก็ มีมีเยอะแยะฮะ
ครับ
จะเอา พอนิดหน่อยอย่างเช่น ช้างเนี่ยคนโบราณเขาเชื่อว่าเป็นความเชื่อนะความเชื่อกับความจริงอาจจะไม่อย่างเดียวกันนะ
ครับ ครับ
เขาบอกว่าช้างเนี่ยหูทิพย์ อย่าไปด่าไปนินทาไปท้าอะไรไม่ได้ ผมเคยเข้าไปทีหนึ่งยุคหลังแล้วเนี่ยเพื่อนก็ทะลึ่งพอเห็นขี้ช้างเห็นรอยตีนช้างบลม
ครับ ครับ
เขาก็พูดคำหยาบคำด่าชาวบ้านด่าช้างยังไงก็นึกกันเองแล้วกัน
ครับ อืม
ช้างลากอะไรเนี่ยแบบนั้นเลยล่ะ
อืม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 
เจ้าหน้าที่ป่าไม้เขาก็โอ้ยพี่ไปด่าเขาไม่ได้เฮ้ยมันตัวมันไปนานแล้วโอ้ยอ้าวพี่ไม่รู้เลยว่าช้างเขาหูทิพย์เขาฝากหูไว้กับแม่พระธรณีคือพื้นดิน
ครับ
ไอ้ทางเราก็ เที่ยวสนุกทะลึ่งก็ไม่เชื่อ
ครับ
ปรากฏว่าขากลับออกมาออกไม่ได้เพราะว่าไอ้ทางที่เราเอารถจิ๊บเข้าไป ช้างมันดันต้นไม้ต้นขนาดเกินโคนขาเนี่ยขวางไว้ตลอดทางเลยอันนี้
ครับ ตลอดทาง
ตลอดทางที่เราช่วงนั้นไม่ไม่ใช่ตลอดทางเป็นร้อยกิโลนะก็ตีซะว่ากิโลสองกิโลเนี่ยถี่ยิบเลยในช่วงกิโลสองกิโลนั้นนะ
ฮะ อืม อืมครับครับครับ
เนี่ยเจอกันมายุคหลังแล้วนะ
ฮะ
อืมผมเคยไปบวชที่วัดป่าเมืองจันทร์
ครับ
ที่นายอามเป็นพระแล้วไปยังไปเดินธุดงค์ป่ากับพระอาจารย์เนี่ย
ครับ
เสียงเหมือนเด็กร้อง ใครมาคลอดลูกในป่าอะไรแบบนั้นเสียงเหมือนเด็กร้อง
ครับ
อันนี้อันนี้น่าจะไม่ใช่ผีหรอกน่าจะสัตว์ป่าชักอย่าง
อืม ครับ
อาจารย์พระอาจารย์บอกว่าน่าจะลูกช้าง
ครับ
เด็กร้องมันแง่แง่อะไรแบบนี้นะ
อืม
นี่คือประสบการณ์จากช้างหรือประสบการณ์ไอ้
ครับ
ความลี้ลับอย่างเช่นผมไปกับพี่สังคีตจันทนโพธผ่านรุ่นพี่นักเขียนรุ่นพี่ที่เพิ่งเสียชีวิตเมื่อต้นปีนี้เองพี่สังคีต
ครับ ครับ ครับ
เที่ยวป่ากับผมมาหลายสิบครั้ง
ครับ
รถติดลมทำยังไงก็ออกไม่ได้แล้วลมโคลนเราก็ไม่มีแรงที่จะไปเข็นว่ามันอยู่ในโคลน
ครับ
ตะกุยอยู่งั้นออกไม่ได้ทำไงดีเดี๋ยวก็อดข้าวตาย พี่สังคีตบอกอาจารย์ลองงี้เดี๋ยวเดี๋ยวหิวกันแล้วหุงข้าวกินกันก็หาหุงข้าวกินหาฟืนก็ยากเพราะฟืนเปียก
ครับ
ไอ้การหาฟืนในป่ามันก็ต้องใช้ประสบการณ์นะฟืนเปียกจะทำยังไงแต่คนเที่ยวป่าเขา
ครับ ครับ ครับ
หุงจนได้แหละ
ครับ
หุงข้าวพี่สังคีตก็เอาเหล้าเทใส่ฝาเอาข้าวใส่ใบไม้ไปวางโคนต้นไม้ต้นอะไรลืมไปแล้วแกแกก็ยกมือไหว้
ครับ
บนแล้วเอาเรากินข้าวกันเดี๋ยวลองใหม่เชื่อไหมพอกินข้าวเสร็จขึ้นไปสตาร์ทอีกทีรถออกฉิวเลย
อืม
เนี่ย เรื่องแบบนี้มัน
ครับ
เราจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้แต่มันเป็นเรื่องจริงไอ้เรื่องแบบนี้
ครับ อาจารย์แล้วอย่างพวกผีต่างๆเรื่องลึกลับของคนเดินป่าเนี่ยผีป่าที่เขาพูดกันประจำเลยนะนี่มันเป็นยังไงอ่ะ
ฮะ ผมก็ยังเคยเห็นมันเป็นดวงไฟขึ้นมาเนี่ยไอ้ดวงไฟขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเรื่องแปลกในประเทศไทย
กระสือ
ผม มันไม่ใช่กระสือนะถ้ากระสือเนี่ยเขาเชื่อนะแต่ความจริงไม่มีใครรู้หรอกเชื่อว่าคนเหมือนกับว่าถอดหัวได้ซึ่งมันจะไปถอดได้ไงคนถอดหัวได้ไง
เออ
แต่เขาเป็นความเชื่อมันจะลอยเลี่ยๆดินแต่ไอ้ที่ผมเคยเห็นด้วยตาตัวเองเนี่ย
ฮะ ครับ
มันลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าเหมือนกับไอ้ ลอยกระทงและคนจุดโคมอะไรแบบนั้นโคมลอยอะไรแบบนั้นน่ะ
เป็นแบบนั้นแสงไฟจากพื้นดิน
ฮะ แสงไฟแดงๆเนี่ยไม่ใช่นีออนขาวๆอย่างนั้นนะมันแดงๆลอย
ฮะ แล้วก็ขึ้นไปข้างบน
ขึ้นไปบนฟ้า มันคืออะไรก็ไม่รู้ไม่ใช่คนปล่อยเพราะในป่าใครจะไปปล่อยไม่มีคนไม่มีหมู่บ้านเนี่ยมี
อาจารย์ไปเจอที่ไหน
ผมเจอในป่านี้แหละป่าตะวันออกนี่แหละหลาย
พนมสารคามเนี่ยนะฮะ
ครับเมื่อ สี่ห้าสิบปีที่แล้ว
ตอนนั้นอาจารย์ไปทำอะไรกับใครอะไร
ก็ก็ไปเที่ยวป่าเนี่ยผมเที่ยวป่าตลอดฮะเที่ยวป่ากินเหล้ากับเพื่อนผมไปกับเพื่อนเนี่ยเออ
แบบนี้ ในตอนนั้น กี่โมงกี่ยามตอนนั้น
โอ้ยห้าทุ่มเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะ
กำลังนั่งคุยกัน
นั่งรถส่องไฟเขา ล่าสัตว์กันส่องไฟไป
อืม
บอกเฮ้ยนั่นรถส่องไฟใครวะไฟมันแดงๆขึ้นมาปรากฏว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไฟรถแล้วมันก็ลอยขึ้นไปเหนือยอดไม้ขึ้นฟ้าหายไปเนี่ยเห็นด้วยตาตัวเอง
ครับ
มันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรเพราะเราไปกันหลายคนแล้วมันก็ไม่ได้มาหลอกอะไรเราเนี่ยแต่มันมีจริงไอ้พันเนี้ยมันคืออะไร
อา อืม
คนเห็นกันเยอะไม่ใช่ผมหรือกลุ่มเพื่อนผมเห็นนะคนชาวป่าเขาก็เห็นกันบ่อยๆจนยุคป่าหมดแล้วก็ยังมีคนเห็นอยู่บ้างภาคอื่นก็มีทางเหนือบางทีเขาเรียกพระธาตุเสด็จบ้างอะไรบ้าง
ครับ อื
ไม่รู้มันเกิดจากอะไร
อาจารย์แล้ว แล้วสิ่งที่อาจารย์วัฒนาไปเจอในตอนนั้นนะดวงไฟที่ลอยขึ้นบนท้องฟ้าเนี่ย
อืม
อาจารย์เรียกว่าอะไรตอนนั้น ผีโพง
ผีโพงทางตะวันออกไม่เขาไม่เคยพูดถึงกันนะผมก็ไม่ได้เรียกว่าผีโพงผมผมก็ไม่ได้เรียกอะไร ก็เถียงกันนะว่ามันอะไรกันแน่วะ ไอ้ไอ้บางคนก็บอกว่าเป็นวิญญาณบางคนก็บอกเป็นของศักดิ์สิทธิ์อาจจะมีมีพระศักดิ์สิทธิ์มี
ครับ ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์อะไรอยู่ ใต้นั้นอยู่เอออยู่แถวนั้นอะไรเงี้ยเราเราก็คิดทำอย่างนี้แต่ไม่ได้กลัวอะไรเพราะไม่ได้มาหลอกอะไรเรา
ธุดงค์อยู่ ครับ ครับ
แล้วเราก็ไม่เชื่อผมไม่เชื่อเรื่องผีกระสืออะไรงั้น
อืมเจอกี่ครั้งครับแบบนี้
เจอครั้งเดียวแต่แต่เพื่อนที่ไปบางคนเขาก็เจอหลายหนเขาบอกเคยเห็นตั้งหลายหน
ครั้งเดียว อืม พลาง
บางคนเจอบอกมันมันวนเวียนได้ด้วยแต่ที่ผมเห็นมันค่อยๆลอยขึ้นไป
อืม ครับ แล้วในป่านอกจากแสงไฟอันนั้นแล้วมีอะไรที่เป็นเรื่องราวผีหรือเรื่องราวลึกลับ
มีมันมันมีมันไม่ มันไม่แน่ใจเนี่ยเพราะในป่าไอ้ความที่มันมืดแล้วเราไปกันมันเห็นเหมือนคนเดินนำหน้าไปอะไรเงี้ยแต่ว่าดูกันแล้วไม่มีใครเราไปดูแล้วเฮ้ยไม่มีรอยแถวนี้ไม่มีคนไม่มีรถคันอื่นเข้ามาอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
เห็นอันนี้เห็นแต่มันไม่ชัดเจนไงมันพิสูจน์ไม่ได้ไอ้สิ่งลึกลับมันมีแน่นอน
อืม ครับ ครับ
มันพิสูจน์ไม่ได้มันก็เลยเอามายืนยันไม่ได้แต่ที่ผมเห็นมันประเภท
ครับ อืม
ปากไม่ดี อันนี้เล่าไปหลายครั้งให้เพื่อนฝูงฟังก็คือคือเป็นอุทยานแล้วผมไปเที่ยวน้ำตกพลิ้วกันเมื่อประมาณสักสี่สิบปีที่แล้ว
ครับ ครับ
ไปนอนบ้านพักอุทยานที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับ ที่คนไปเที่ยวน้ำตกเป็นบ้านเดี๋ยวนี้ยังอยู่นะบ้านสองหลังแฝดนั่นนะ
ครับ
ตอนนี้ก่อนที่จะเย็นเราพักบ้านนั้นเราก็ไปเดินเที่ยวบนน้ำตกพลิ้วใครเคยไปน้ำตกพลิ้วจะรู้ว่ามีเจดีย์เป็นสถูปที่รัชกาลที่ห้าท่านสร้างไว้ให้พระนางเรือล่มพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์
ครับ ครับ ครับ
อ่าเป็นสถูปเจดีย์เป็นรูปพีระมิด เราก็ไปไหว้ไปก็ไหว้ด้วยความนับถือเสร็จแล้วเย็นก็มานั่งทำอาหารกินกันที่บ้านพักอุทยานของป่าไม้
ครับ
กินกันพอดีมีแฟนเพื่อนภรรยาเพื่อนเขาชื่อสุนันทา ก็คุยกันกินเหล้าบ้างอะไรบ้างเขาขัดคอผมผมก็ปากไม่ดี
ครับ
ผมก็ไปไล่เขาอุ้ยสุนันทามันเถียงอะไรตรงนี้นู่นเข้าเจดีย์ไปนู่นเนี่ย
ชื่อพ้องกันพอดี
ฮะพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ไอเราเผลอตัวปากเสียเนี่ยเขาเรียกว่าปากเสีย
ชื่อตรงกันพอดี อืม พ้อง ครับ ครับ
ก็ ไม่ได้คิดอะไร
ครับ
นั่งกินกันจนประมาณ ห้าทุ่มห้าทุ่มกว่าผมง่วงแล้วผมก็เข้ามานอนก่อนบ้านของป่าไม้มีมุ้งลวด
ครับ ครับ
แต่ด้านหลังเนี่ยมืดทึบเลยด้านหน้าก็มีไฟฟ้า
ครับ
ก็พอเข้าไปนอนในห้องมืด เห็นเพื่อนมันยืนชะโงกติดมุ้งลวดเนี่ยชะโงกเนี่ยผมนึกว่าเพื่อนมาหลอกผี
ครับ
ผมไม่ได้กลัวเลยตอนนั้นเพราะนึกว่าเพื่อนมาหลอกมันมืดอ้าวหลอกดีนักเราแกล้งหลับที่จริงผมยังไม่หลับก็แงะดูเฮ้ยมันยังยืนอยู่อีกยุงกัดตายแล้วมึง
ครับ ครับ ครับ
เป็นสิบสิบนาทีเขามายืนอยู่งั้นน่ะ
ครับ
จนประมาณเที่ยงกว่าแล้ววงเล่าเลิกเขาเข้ามาทีละคนสองคนผมก็ถามเฮ้ยเมื่อกี้ใครมาหลอกผีเนี่ยยุงกัดตาย ไม่มีใครบอกเฮ้ยไม่มีใครมาเลยอยู่กันครบพร้อมหน้าเฮ้ยบอกบ้า อีกคนเขารู้เขาเคยมาเขาบอกข้างหลังเข้าไปได้เมื่อไหร่แล้วมันมีแต่หนามมีแต่ หินผมก็ เอาไฟไปส่องดูกันเฮ้ยขนลุกเลย
ครับ
คนเข้าไปไม่ได้ตรงนั้นน่ะและไอ้คนที่มายืนอยู่บนหัวนอนผมเป็นสิบสิบนาทีดำมืดมันไม่ใช่คนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วผมเห็นผมไม่ได้ฝันไม่ได้ยังไม่ได้หลับ
ครับ
เนี่ยขนลุกเลยพอมานอนมันเป็นโต๊ะยาวนอนเรียงกันห้าหกคนผู้ชายล้วนผู้หญิงก็นอนอีกห้องหนึ่ง
ครับ
ก็เปิดไฟในห้องน้ำไว้มีไฟลางๆ
ครับ
พอใกล้จะหลับ มัน มันลางๆไม่ใช่ฝันนะยังไม่หลับเหมือนกับคนเดินเข้ามาเดินตรงเข้ามาที่ผม
ครับ
ดึงขาผม
โอ้โห
แล้วผมอะหล่นจากไอ้โต๊ะที่เหมือนอาสนะสงฆ์สูงสักไม่เกินศอก
ครับ ครับ
ก้นกระแทกตึงเลยเนี่ย
หล่นจากที่นอนอยู่น่ะ
หล่นจากที่นอนลงมาก้นกระแทกตึงเลย
อืม ครับ
เอ้า ผมก็ยิ่งงงเข้าไปไหนว่าผีไม่มีไม่มีสสารผีไม่มีพลังงาน
ฮะ ครับ
แล้วใครมาดึงผมหล่นก้นกระแทกตึงเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นความจริงที่ผมเจอมากับตัวเองที่น้ำตกพลิ้วเมืองจันทร์เนี่ยเมื่อประมาณสี่สิบปีที่แล้วเหตุการณ์นี้
ครับ ไปแซวท่านนะนะ
เนี่ยปากไม่ดี
<laughs>
แล้วเข้าป่ากับพรานเนี่ยพรานจะห้ามเด็ดขาดไอ้พูดปากเสียแบบเนี้ย
ครับครับ
ยกเว้นป่ายุคหลังมันไม่มีแล้วไอ้ความลี้ลับแบบนั้น
เช้านั้นตื่นมาก็ขอขมา
เราก็ขอเข้ามาตั้งแต่คืนนั้นแล้ว
อื ม
<laughs> อ่า
พอขอขมาเสร็จก็จบ ไม่ตกเตียงแล้ว
ก็จบ เนี่ย
อันนั้น อันนั้นที่น้ำตกพลิ้ว
อัน ที่น้ำตกพลิ้ว
ปัจจุบันนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวประชาชนเข้าไปปลาเต็มเลย
เดี๋ยวนี้ ปลาเต็มแต่ตอนผมไปก็ก็อย่างเงี้ยเมื่อสี่สิบปีที่แล้วก็ปลาเต็มบ้านหลังนี้เดี๋ยวนี้ก็ยังพักได้อยู่ บ้านสองหลังแฝดเนี่ยไม่เกี่ยวกับบ้านหรอกผมปากเสียเองอ่ะ
อืม
อืมตอนหลังเนี่ยผมไม่กลัวผีไม่กลัวตอนแก่นะเด็กๆผมก็กลัวเหมือนกันแหละ ผมมองเป็นวัตถุถ้ามาผมก็จะเรียกมาคุย
ครับ
จะมาสัมภาษณ์เอามาเขียนหนังสือซะเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมเชื่อว่าผีพูดไม่ได้นี่เป็นความเชื่อส่วนตัวของผมนะเพราะว่าผมก็คุยกับคนที่เคยเจอผีไม่มีใครได้คุยกับผีผีไม่พูดพูดไม่ได้คนที่พูดกับผีนั่นฝันฝันไปนะเออในฝันน่ะได้แต่ตัวจริงๆผีพูดไม่ได้คิดว่าอย่างนี้
ก็เป็นเรื่องเล่ามีนะ
เออ
คือได้คุยกันได้อะไรกัน แต่ส่วนใหญ่อาจารย์มองว่าอันนั้นฝัน
เออ ฮะเพราะผีที่ผมโดนหลอกที่น้ำตกพิ้วก็ไม่พูด
ใช่ไหมฮะ ครับ
อ่าไม่พูดมายืนอยู่เป็นสิบนาทีไม่พูดมาดึงขาผมตกจากเตียงนอนก็ไม่ได้พูดอ่ามีแต่เราร้องลั่นไป
ครับ อืม และอีกเรื่องราวหนึ่งจากป่า คือพูดไพร อันนี้คืออะไร?
ผู้ภัยนี่ไม่ผมไม่ได้เจอเองนะผมเนี่ย แค่อายุแค่เจ็ดสิบกว่ามันยังเจอไม่มากนักถ้ารุ่นพี่ผมเนี่ยเขาเจอมากกว่าผมมากมายเลยเรื่องลึกลับอ่ะนะพูดภัยนั่นก็เป็นเรื่องเล่านะก็คือพานอันนี้ไม่ใช่พานหลิงพานอีกคนหนึ่งพานเล้ง
ครับ ครับ อันนี้เป็นเรื่องเล่าของพานเล้ง
นานแล้วเรื่องเล่านะพานเล้งเล่าครับ
นะ พานเล้งนี่อยู่เดินป่าอยู่ใน่แถบไหนฮะ
อยู แกเป็นเพื่อนกับพานหลิงพานหลิงนี่อยู่กอกสแกพานเล้งนี่อยู่
อ๋อ ครับ ครับ
อยู่ไปทางคลองตะเกา
ครับ ครับ
อ่ารู้จักกัน
ครับ
นี่พานเล้งเล่าให้ฟังแกเข้าไปแล้วแกไปเจอหมาหมาบ้านไม่ใช่หมาป่าไอหมาตัวนี้ที่พานไปเจอเนี่ยเป็นหมาบ้านเห็นคนมันก็มันมันก็เห่าแล้วมันก็กระดิกหาง
ครับ ครับ
แกก็ สงสัยมันทำไมหมาอยู่ได้ไงเจ้าของไปไหนแกก็จะพูดกับหมาแต่หมามันพูดไม่รู้เรื่องอ่ะอยากจะรู้ว่ามันมาอยู่ตรงนี้ได้ไง
ครับ
ก็ ชวนหมามันไปทางนู้นทางนี้
ครับ
แล้ว เดินกันยังไงไม่รู้พามันพามาได้มันพาไปถึงบ้าน มีอยู่สองหลัง
ครับ
อีกบ้านหนึ่งผุพังไปแล้วอีกบ้านยังค่อนข้างดีอยู่
ครับ
แกก็สงสัยว่าเอ๊ะ ไอหมานี่ไปบ้านนี้ยังคุ้นเคยแสดงว่ามันอยู่บ้านนี้มาก่อนแต่หมามันก็ไม่ขึ้น
ครับ
แกก็ทีแรกก็ไม่กล้าขึ้นไปดูไม่รู้ว่ามันจะมีอะไร
ครับ ครับ
แต่หมามันมาอยู่กับแกแจอะไรติดแกนัวเนียอยู่แกก็
ครับครับ
หุงข้าวแบ่งให้มันกินหน่อยนึงอะไรข้าวก็มีน้อยอยู่แล้วเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
กลางคืนก็ได้ยินเสียงเหมือนคนกุกกักอยู่ในบ้าน แต่หมาไม่วิ่งเข้าไปหมามันวิ่งมาหาแกแล้วมันหอนอีก
เอ้า
แต่นี้ไอ้การที่ความเป็นพรานเนี่ย
ครับ
ไอ้ความกลัวมันก็ต้องมีบ้างแหละแต่แกมีทั้งปืนมีทั้งคาถาอาคมพรานก็ไม่ขึ้นเพราะว่าถ้ามีคนมันต้องจุดตะเกียงจุดอะไรแล้วแกก็ไม่ขึ้นไปพอ
ครับ ครับ ครับครับ ครับ
เช้าขึ้นอีกวันแกจึงเข้าไปดู
ครับ
ก็เห็นเจ้าของ เจ้าของหมาเนี่ยนอนตายอยู่บนบ้านตายแห้งไปนานแล้ว
โอ้ ตายแล้ว
เนี่ยเรื่องจริงที่
อืม
จะว่าผีหรือจะว่าหนูมันมากินซากหรือเปล่าเสียงกุกกักที่ได้ยินอะไรเงี้ยนะเนี่ยแกเล่าแล้วก็เออฟังแล้วก็ขนลุก
ครับ ครับ
เรื่องในป่ามันมีเยอะเรื่องแบบเนี้ย
เพราะว่าน่าจะเป็นคุณตาคุณยายท่านหนึ่งที่เลี้ยงหมาตัวนี้ไว้แล้ววันหนึ่งเสียชีวิตอยู่ในป่าก็ไม่มีใครรู้อ่ะ
ครับ อ่า หมามันก็ไม่มีใครเลี้ยงมันก็มีน้ำกินมันหาอาหารกินไม่ค่อยได้พอเห็นคนมามันก็ดีใจ
อืม อืมอืม ครับ
เลยไปเกาะพานแจเลย
อืม
ไอ้หมาตัวนี้ก็โชคดีเจอพานแกก็เอากลับมาบ้าน
เอามาเลี้ยง
แกตั้งชื่อไอ้แดงอะเนี่ย เออหมาของแกเนี่ยพานเล้งอันนี้ชื่อ
อืม อ่า
พานเล้งแต่ตอนที่ตอนที่ผมไม่พานเล้งนี่ผมก็เจอ
พานเล้ง ครับ
แต่ตอนไอ้เรื่องเล่านี้ไอ้หมาตัวนั้นตายไปแล้วอ่า
อืมครับ
มันคงแก่ตายหรือป่วยตายอะไรทั้งนั้นอืม
พานเล้งก็เจอดีเข้าแล้วนะ
ครับ
นอกจากเรื่องราวลี้ลับในป่านะครับก็ยังมีเรื่องราวลี้ลับที่เรียกว่าอาจารย์วัฒนาเนี่ยพบเจอมาก็พบเจอมาตั้งแต่เด็กนะ
อันนี้ก็ป่าเหมือนกันฮะแต่ป่าช้า
ครับ ครับ ครับ
ไม่ใช่ป่าดงดิบ ผมอยู่บ้านนอกนะบ้านนอกของเมืองแปดริ้วเนี่ยสมัย หกเจ็ดสิบ ปีที่แล้วบ้านนอกไม่มีไฟฟ้าใช้นะทั้งตำบลไม่มีไฟฟ้าเลยบ้านเรือนก็มืดค่ำลงก็จุดตะเกียงวอมแบมประมาณสองทุ่มบางทีเขาก็ดับไฟนอนแล้วเพราะว่าอยู่ดึกก็เปลืองน้ำมันตะเกียงก็จะเงียบสงบสงัดแล้วก็ช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อย ผมก็ไปอยู่วัดเพราะมีพี่ชายบวชเป็นพระพระสมัยก่อนเนี่ยต้องมีเด็กวัดหิ้วปิ่นโตเพราะว่าถุงพลาสติกยังไม่มีชาวบ้านใส่บาตรเนี่ยเขาใส่ถ้าเป็นกับข้าวน้ำ เขาเอาถ้วยมาพระจะต้องมีปิ่นโตเพื่อชาวบ้านจะเอาของน้ำใส่แล้วพระหิ้วปิ่นโตเองสองเถาทั้งอุ้มบาตรด้วยมันก็ไม่ไหวก็ต้องมีเด็กวัดผมก็ชอบอยู่แล้วเพราะอยู่บ้านมันเหงาเป็นเด็กวัดในเพื่อนต้องเกือบยี่สิบคนแล้วเด็กวัดแก่นๆนั่นทะลึ่งซนกันสารพัดมีเพื่อนเล่นก็สนุกสนาน ตอนนี้คนคนยุคนั้นเนี่ยเขาจะเวลาจะทอดผ้าป่าผ้าป่าเล็กๆกันนะเขามีของที่จะถวายพระเป็นนมโอวัลตินหรือเป็นอะไรก็ตามใส่ถุงถุงนี่ไม่ใช่พลาสติกนะพลาสติกยังไม่มีถุงผ้าถุงอะไรไปแขวนไว้ที่เปลี่ยวๆอาจจะชายป่าช้าแล้วก็จุดประทัดเป็นที่รู้กันว่าถ้าใครจุดประทัดกลางคืนชายป่าเนี่ยแสดงว่ามีโยมมามาถวายผ้าป่านี่เขาเล่นกันแบบนี้ในคนโบราณแถวนี้นะ ก็ หลวงพี่ชื่อหลวงพี่แชร์เนี่ย นั่งคุยกันหัวค่ำพระหนุ่มๆก็คุยกัน เสียงประทัดดังขึ้นมาที่ชายป่าช้าหลวงพี่แชร์บอก ผมเองผมเองผมไปไปรับนิมนต์เอง ก็ของจีวรถือไฟฉายเดินไปชายป่าช้า ไปก็ไม่เห็นมีญาติโยมที่ไหนไม่ปกติคนที่มาถวายพระบาทกลางคืนเขาจะต้องจุดเทียนไว้ให้ให้เห็นอะไรไม่มีเทียนไม่มีอะไรฉายไฟเดินเผลอเดินลึกเข้าไปในป่าช้าต้องไกล ฉายไปฉายมาไปเจอ ผ้าผ้าเหลืองพระคงเป็นเศษสบงอะไรพอแขวนกิ่งสแกไว้ท่านก็เรียกโยมไหนออกมาสิมารับพรหน่อยอะไรแต่อะไรมาสกไกมา ไว้ในป่าแล้วโยมไม่กลัวผีหรือไงอะไรปรากฏไม่มีใครตอบเงียบ เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตอบพระก็เลยแบบเอาไม่ตอบงั้นก็ อาตมาก็แผ่ส่วนบุญให้แล้วกันนะโยมแล้วก็ เอาผ้าห่อนั้นมาโกยแนบกลับขึ้นมากุฏิก็มา พักพวกก็รอคอยอยู่ท่านได้อะไรมาบ้างไหนที่กลัวผีแทบตาย
ครับ
แก้ออกมา กระดูกผี
เอ้า
เนี่ย
กลายเป็นไม่มีนะฮะของที่มาเหมือนเอามาถวาย
เหมือนมาถวายเนี่ยเป็นห่อผ้าเหลืองเก่าๆสบงเก่าๆเนี่ย ก็สองช้อยหนึ่งผีหลอกจริงกับสองชาวบ้านแกล้งพระ
ครับ
เออเนี่ยเรื่องแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเนี่ยชีวิตเด็กวัดเนี่ยมันเจอเรื่องอะไรแปลกๆอย่างเนี้ย
ครับ
วัดสมัยนั้นทางภาคตะวันออกเนี่ยก็จะมี โรงโกดังเก็บศพเคยได้ยินไหมฮะ
ครับ
เพราะชาวบ้านเนี่ยเขาตายแล้วเวลาทำศพสมัยนั้นไม่มีการฉีดฟอร์มาลินชาวบ้านไม่รู้จักศพมันก็จะต้องเน่าเหม็น
อืม
ผมก็เจอมาเยอะมากเลยก็คือเรื่องเหม็นศพหรือโลงแตกเพราะคนเวลามันบวมอืดเนี่ยโลงถ้าโลงไม่แข็งแรงพอแล้วก็ไม่มัดตาสังให้แน่นศพมันจะเบียดโลงแตกโลงแตกน้ำเหลืองไหล
ครับ อืด ครับ ครับ
พระเนี่ยน่าสงสารบางทีพระต้องนั่งสวดใกล้ๆโลงศพที่เหม็น เหม็นศพเนี่ยคนสมัยนี้จะไม่มีทางได้กลิ่นแต่ผมเป็นคนโบราณที่ ได้กลิ่นจนคุ้นกลิ่นเหม็นศพเนี่ยคิดดูว่าหนูตายตวงยังเหม็นขนาดไหนแล้วคนตัวใหญ่ๆเนี่ยมันเหม็นมากเหม็นรุนแรง
ครับ ก็จริง นะ
บางรายเนี่ยเหม็นโลงแตกก็เอาถาดไปรองไว้ใต้โลงเพื่อรองน้ำเหลืองแล้วรุ่งเช้านิมนต์พระไปฉัน พระฉันหมูพะโล้เนี่ยมันเยิ้มเหมือนน้ำเหลืองผมคิดดูดินี่เรื่องจริงนะพระสมัยนั้นก็ต้องฉันสองสามคำก็ต้องฉันไป
โอ้ก็เป็นตลกร้ายนะฮะเป็นตลกร้ายที่เอ่ออืมในยุคนั้นสมัยนั้นเป็นแบบนี้
เออเป็นเป็นเรื่องที่เจอ ในยุคนั้น แล้วคนแถวภาคกลางเนี่ยเขาจะไม่เผาศพเลยเพราะว่าไม่ได้มีเตาดีๆอย่างสมัยนี้ใช่ไหมศพไม่ได้ฉีดยาสวดหลายคืนมันก็เหม็นมันก็ลำบากแล้วเอามาเผามันก็เผายากเขาจะเก็บไว้เลยปีสองปีให้แห้งถึงเอามาเผาอีกทีหนึ่ง
ครับ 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 ก็เลยมีโกดังที่วัด
มันก็จะมีโรงโกดัง
อืม
ไว้เก็บศพ
ครับ
ชาวบ้านที่ตายแล้วก็สวดสองคืนสามคืนเขาก็ใส่โกดังไว้
ก็ต้องอยู่ท้ายวัดไกลๆเลยนะฮะ
มันไม่ไกลนะฮะเพราะว่า
มัน เหม็นน่ะ
โรงโกดังมันก็อยู่ในป่าช้าป่าช้าเนี่ย
อืม ครับ
เป็นป่าสแก
ครับ
ก็มีต้นว่าขึ้นเองมีกอไผ่หน้าฝนนี่มืดครึ้มน่ากลัวใช่และโรงโกดังเป็นโรงสังกะสี
ครับ ครับ ครับ
ตั้งอยู่ ทางริมป่าช้าด้านหนึ่ง
ครับ
แล้ววัดที่ผมไปอยู่เนี่ยจะมีกุฏิเป็นหลังหลังอยู่ตั้งอยู่เรียงเรียงไม่ไม่ใกล้กันมากนะ
ครับ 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 ครับ
พระเขานอนในกุฏิในห้องก็ไม่น่ากลัวแต่เด็กวัดมันนอนนอกชานก็มองเห็นป่าช้าถ้าเดินหงายก็เห็นโรงโกดังวับแวมอยู่เนี่ยน่ากลัวมาก
ครับ ครับ
อ่าแล้วพระหนุ่มๆก็มีความทะลึ่งหน่อยท้าเด็กที่มันทะลึ่งเด็กรุ่นโตหน่อย
ครับ
มึงกล้าไหมเอาไป หินไปขว้างลงโกดังซึ่งเป็นสังกะสีแล้วไป้ร้องท้าผีสามวัน
โอ เออ
ถ้ามึงกล้าสามวันแล้วกูจะให้ตังค์มึงห้าสิบบาทสมัยนั้นห้าสิบบาทก็เยอะแล้วนะ
ครับ ครับ
ไอเด็กรุ่นพี่ผมก็เอา
ทำด้วย
ต้องตอนใกล้ๆจะมืดนะไม่ใช่กลางวันแสกๆนะ
ครับ
พอมืดพอพระ ทำวัดเย็นเสร็จออกจากโบสถ์ตอนเย็นนะนะ เอาหินไปฟางลงโกดังที่เป็นสังกะสี
ปุ้ง
ก็ฟางปุ้งผีแม่งเก่งจริงออกมาผีแม่งแน่จริงออกมา
เอาละ
สามวัน พอวันที่สามนะแต่นี่ไอ้คนฟางนี่สิหาเพื่อน <laughs> จ้างกูให้มึงคนละบาทมาอยู่กุฏิกูมาอยู่เป็นเพื่อนกันไอ้เพื่อนก็ไม่ไม่ไปมึงเสือกปากดีมึงไปท้าผีไว้กูมาอยู่ด้วย
ครับ
โอ้ยปรากฏว่าพอคืนที่สามฝนมาฟ้า ดำทะมึนมาเลยตอนเย็นนะนะ
ครับ ครับ ครับ
พายุมาตึงตึงเลยหมาหอนทั้งวัดโอ้โหคืนนั้นฝนมาหมาหอนทั้งคืน
เจอดีเข้าแล้วนะ
ครับมานอนกอดกันกลมอยู่นั่นน่ะเดี๋ยวคนนั้นเห็นไอ้นี่เดี๋ยวคนนี้เห็นไอ้นั่น
ครับ อาจารย์วัฒนาเห็นไหมครับ
ผมเห็นแต่มันไม่ใช่ผีจังๆอะนะอย่างเช่นพระบวชใหม่เนี่ยมักจะหิวตอนเย็นๆเนี่ยเพราะจะเคยกินข้าวสามมื้อใช่ไหมพอไปบวชมื้อเย็นไม่ได้ฉันก็หิว
ครับ ครับ ครับ
นมหมด ก็มีอย่างเดียวก็ใช้เด็กวัดเด็กวัดคนเดียวก็ไม่ได้ก็ผมกับเพื่อนก็มีเนนเนนเนนก็เด็ก
ครับ
สามคนไปกันไปซื้อของในร้านค้าซึ่งอยู่ทางโรงเรียนไกลต้องผ่านป่าช้าอีก
ครับ ครับ ครับ
สามคนไปกันก็ร้องกันอย่าวิ่งนะเว้ยอย่าวิ่งนะเว้ยเพราะถ้าใครวิ่งคนอีกคนวิ่งตาเหลือกตาหมดเนี่ย
เออ
ปรากฏว่า ขากลับเสียงแกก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 มาเนนเขาก็ฉายไฟเจอหมาหมาวัดนั่นแหละกระดิกหางแต่หัวมันไม่ใช่หมา
ครับ ครับ เอ้า
มันเป็นกะโหลกคน หัวมันเป็นกะโหลกคนหมาเป็น หัวกะโหลกคน
ตัวเป็นหมาหัวเป็นกะโหลก
ตัวเป็นหมากระดิกหางให้เราอย่างดีเลย วิ่งเพ่นกัน ตาเหลือกขึ้นกุฏิพระก็ถามอะไรเกิดอะไรขึ้น ก็ไปดูกันเอาไปกันขบวนใหญ่เลยพระไฟฉายพระไปหลายรูปก็ไปเจอไอ้หมาตัวนั้นเนี่ยวิ่งเอามาไม่มีกะโหลกแล้วพระ
ครับ ครับครับ
มึงบ้าตาเหลือกตาแหกอะไรอะไร
ครับครับ
ปรากฏว่าเจอกะโหลกคนจริงๆศพคนจนๆน่ะเขาไม่เอาขึ้นไปสวดบนศาลาเขาจะเผาเขาสวดมาในที่เผา
ครับ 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 ครับ
ที่เป็นโรงไอ้เขาเรียกโรงทึม
ครับ
สัปเหร่อแกเมา แกเอาตั้งแล้วแกก็เมาฟุบไอ้หลับไปแกยังไม่เผาหมามันคาบ
ครับ
หัวกะโหลกมา
โอ้
มันคาบหัวกะโหลกมาพอเห็นคนมามันคุ้นกับเด็กวัดกับเนนมันก็วิ่งมาหากระดิกหางดันคาบหัวกะโหลกมาด้วยนี่เรื่องจริงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
<laughs> ครับ ครับ ครับ
วิ่งกันแทบตายแต่
โอ้โห
วิ่งตับแลบเลย
เป็นตลกร้ายนะเออ
เออเป็นตลกร้ายเนี่ย
เรียกว่าคนที่เห็นเนี่ยก็เข้าใจว่าผี
เออเพราะว่ามันมืดหมดไปหมดนี่มีแต่ไฟฉายนิดเดียว
นึกว่าหมา หมาผีแน่นอนเลยหัวเป็นกะโหลกคน
<laughs> เนี่ยโอ้ยเรื่องจริงมีเยอะแยะเกี่ยวกับเนี่ยป่าช้าวัดความไม่เจริญสมัยนั้นนะส้วมมีสองห้องเองอยู่อยู่ท้ายวัดก็คือติดป่าช้า
เออเออเออ โอ้โห
เนี่ย
ใครจะกล้าไปเข้าอ่ะ
อย่างเงี้ยแล้วพระหนุ่มบางรูปยังต้องให้เด็กวัดไปเป็นเพื่อนเวลาจะเข้าส้วมกลางคืนเพราะมันอยู่ใกล้โรงโกดังเก็บศพ
ครับ ครับ ครับครับ
ถ้ามีศพมาเก็บใหม่ๆกลิ่นมันก็ออกกลิ่นก็เหม็นก็เหม็นน่ากลัวก็น่ากลัว
ครับ ครับ ครับ
พระ องค์หนึ่งเล่าบอกว่าเกิดปวดท้องออกมากลางคืนจะทำไงไม่ไปก็ไม่ได้ท้องเสีย
ครับ ครับ ครับ
กลัวก็กลัวก็ฉายไฟไปเดินเอ้าจ้ำเอ้าไปเลย
อืม
ไปถึงห้องน้ำเปิดประตูเข้าไปก็ถลกสบงนั่ง
ครับ
นั่งก็โดดผึงเลยผีจับก้นมือเย็นเฉียบเลย
โอ้ย
วิ่งวิ่งผีก็วิ่งตามแกะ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 ตามมากุฏิเลยพอโดดผึ่งขึ้นกุฏิผีมันโดดรออยู่หน้านั้นปรากฏว่าอะไรรู้ไหม
ครับ ครับ
หมาหมาที่หมาวัดมันตามเข้าไปในห้องส้วมด้วยพระก็ไม่ได้ดูอารามปวดหนักใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
นั่งเอาก้นจิ้มเข้าไปจมูกหมา
อืม
จมูกหมามันก็นิ่มๆเย็นๆ
ครับ
พระนึกว่าผีจับก้น
โอ้โฮ วิ่งเตลิด
วิ่งวิ่งยิ่งวิ่งหมาก็ยิ่งวิ่งตาม
ครับ
เนี่ยเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเนี่ยเล่ากันแล้วฮากันกิ้งสมัยผมเป็นเด็กวัดที่นั่นนะนะ
จีวรปลิวเลยเออ
เออนั่นน่ะสิ ปรากฏว่ากว้างหมาไม่มีอะไรกว้างเอาฝาบาทกว้างหมา ด่าหมาถ้าทำถ้าเกิดหัวใจวายเนี่ยไอ้เรื่องเรื่องกลัวผีสมัยนั้นนะนะ
ครับ ครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน Official นะครับ ก็สามารถดูต่อได้เลยครับ นี่กดตรงนี้ครับ ดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับ และถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับ ก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับ และถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะ กดกระดิ่งเลย ผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ